เอ็งอยากตายเหรอวะ สุระคุง ผมแค่ตบยุงให้ต่างหากล่ะสมรศรี ยุงเยอะขนาดนี้เราต้องทำอะไรสักอย่างแล้วไหม ช่วยไม่ได้แล้วนะ ถ้างั้นก็เผาแม่งให้หมดไปเลย ผมว่าแบบนั้นไม่ work นะ ผมว่าระเบิดแม่งให้เป็นโกโก้ครันช์เลยดีกว่า
โอ้
นี่พวกเอ็งไม่มีสมองกันหรือไงวะ ใช้แค่อันนี้ก็พอแล้วไหม เธอทำได้ไม่เลวเลยนี่ สุดยอดเลย เพิ่งรู้ว่าทำอาหารอร่อยขนาดนี้นะเนี่ย เฮ้ถ้าผมเอาดีด้านอาหารแล้วก็ ป่านนี้คงไม่ต้องมานั่งวาดการ์ตูนโง่ๆแล้วล่ะ เออนี่มันขนอะไรอ่ะ สุระคุงจะบอกนะว่านี่จะเป็น คงจะเป็นเส้นผมละมั้ง อย่าคิดมากเลย แต่ว่านาย ผมตรงนะ เธอตัดเป็นแน่นะ สมรศรี ไม่อะเนี่ย ครั้งแรก หา ถ้างั้นหยุดเลย เดี๋ยวผมจะไปให้สีนวลตัดให้ดีกว่า เอาหนหน้า ก็แค่เอาผมออกจากหัวเองอะอย่าหยุดนะ ใจร้ายอะ ไหนไหนหันหน้ามาให้ขำหน่อยสิ ให้ตายสิ เออเอ็งเป็นใครเนี่ย มึงบุกประตูน้ำ มึงบุกวังทองหลาง มึงบุกบางนา มึงลาดพร้าว มึงพระรามสอง ไปหาพ่อมึงหรือไงวะพระรามสองอ่ะ กูไม่ไปเว้ย อ้าว มึงจำคำกูไว้เลยนะ กูจะไม่เปิดของกูเอง กูจะเปิดใหญ่กว่ามึง10 เท่า แล้วกูจะกลับมาเหยียบหน้ามึง เฮ้มึงไม่มีตังค์สักบาท จะไปตั้งแถวใหม่อย่างกูได้ไงอ่ะ เงินอยู่ในอากาศ ตอนนี้เราอยู่กันที่สายที่ 99 คุณสุระคุง อยู่ในสายกับเราเป็นที่เรียบร้อยแล้ว สวัสดีค่ะ คุณสุระคุง สวัสดีครับ ท่านสมาชิกชมรม คนชอบเอาเดี๋ยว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 คุณสุระคุง รูปประโยคมันดูคุ้นๆนะ คุณจะพูดว่า ชอบผี ใช่ไหม คุณสุระคุง ชอบซักผ้าเหรอฮะฝากซักหน่อยดิ นี่เธอใช้งานผมอีกแล้วนะ ไม่คิดจะทำเองบ้างเลยเหรอ ก็ใช่นะสิ แล้วจะมีนายไว้ทำไมล่ะ หน่อยใหญ่นี่ ฝากไว้ก่อนเถอะ เอ๊ะ นี่มัน rare item ชัดๆ แต่ว่าสีขาวหรอกเหรอ ดูไม่เข้ากับเธอเลยนะสมรสี เฮ้ย อันนั้นเดี๋ยวฉันซักเอง เอาคืนมา นี่มันผ้าขนหนูฉันไม่ใช่เหรอ อ้าว ของเธอหรอกเหรอใช้เช็ดอะไรไปบ้าง อ๋อ ก็เช็ดผม เช็ดหน้า เช็ดตัว แล้วก็ ใช้เช็ดแบบนี้ฟิวไปเลยอ๋อไม่ออกอ่ะปิ้ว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 ก็ไม่ออก ออกมาใหญ่แมงมุม หรือว่าจะแบบนี้นะ อ๋อ ออกแล้ว เออ ออกมาเต็มหน้าเลยนะ
Standing by.
ฮัลโหล เมื่อไหร่จะกลับบ้านเนี่ย ตอนนี้กำลังยุ่งอยู่ เดี๋ยวค่อยโทรมาได้ไหม ยุ่งบ้ายุ่งบออะไรของนายฮะ ก็กำลังกำจัดพวกอัลเฟนอกอยู่นะสิ เอาอัลเฟนอกล่ะ นี่ บอกกี่ครั้งกี่หนแล้วว่าอย่าดูของแบบนี้ เอ๊ะ นี่มันอะไรเนี่ย
Good.
เกิดอะไรขึ้นน่ะ